คนอาสาเข้าไปในลาวเนี่ยก็สนองนโยบายนี้คือทำการรบนอกประเทศเนี่ยมันดีกว่ามารบในประเทศไทย
ลดแรงปะทะลดความเสียหาย
สมรภูมิอยู่ในประเทศลาว
ครับ
คนลาวก็ ตายไปมากมายทหารไทยก็คนอาสาสมัครก็ตายไปมากมายทีเดียวแต่ในที่สุดก็จบลงไปนะฮะ นั่นก็คือเหตุผลนี้ว่าท่านคึกฤทธิ์ไปเมืองจีนเนี่ยมันหลังจากการทูตปิงปอง
ครับอืม
การทูตปิงปองคือมีการสัมพันธ์กันว่าอเมริกากับจีนเริ่มต้นเปิดแล้วท่านคึกฤทธิ์ก็ขยายต่อเพราะท่านก็มองเห็นการไกล
ครับ
แต่อย่าพูดถึงสูงกว่าคุณคึกฤทธิ์ท่านไม่เกี่ยวข้องอย่าดึงมาไม่ใช่นะฮะเพราะว่าองค์พระเจ้าอยู่หัวท่านไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไปสั่งใครเขาไม่สั่งนะครับ
ครับ
อันนั้นเป็นการเข้าใจผิดนั้นนโยบายต่างประเทศเนี่ยมันอยู่ที่รัฐบาลที่จะวางและหลังจากแต่ว่าในช่วงหลังวันเสียงปืนแตกในเดือนสิงหาคมปี 08 เนี่ย จีนคอมมิวนิสต์ที่เราเรียกจีนแดงเนี่ยสนับสนุนผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จริงๆไม่ว่าจะเป็นครูฝึกไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆแต่ต่อมามันหนุนก็หนุนไปเพราะตอนหลังพอคุยกันรู้เรื่องเขาก็ตัด
ครับ
การสนับสนุนผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์
อืม
ประกอบกับนโยบายของท่านพลเอกเปรมในปี 2566/23 65/25 เข้ามาใช้นโยบายนี้ดังนั้นเหตุการณ์รบจึงยุติลงในปี 2525 อันที่บอกว่าไทยส่งไปเวียดนามไปยุทธศาสตร์ที่เร็วมากเนี่ยไม่จริงมันก็คือมันเกิดขึ้นเพราะว่าไทยอยู่ภายใต้การชักนำของอเมริกา
ครับ ครับ
อันนั้นเท่านั้นเองครับที่พูดถึงวันนั้นนะ
ครับเป็นการเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังเท่านั้นเองครับครับสวัสดีครับ
ถูกต้องครับ
เชิญพร
ครับนมัสการครับ
คุณโยมได้เลิกและคุณโยมได้คน
ครับ ครับนิมนต์เลยครับท่าน
อาตมาได้เห็นด้วยแล้วก็เห็นมานานแต่ไม่รู้จะพูดออกที่ไหนเนี่ย
ครับ
ไอ้เรื่องของการที่จะขุดคอคอดกะเนี่ย มันจะเข้าตำราเขาเรียกว่าขวานไม่มีด้ามแล้วจะฟันไม้ได้อย่างไรใช่ไหม
ครับ
แต่เขากำลังอะไรพวกสวเราทำกำลังไงเขาเรียกอะไรวิจัยวินิจฉัยที่จะทำก็จะรวยแล้วโอ้ยรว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 ยไปเถอะ ผลสุดท้ายมันก็จะเกิดเขาเรียกขวานไม่มีด้าม แต่ถ้าด้ามยังตีคนได้ใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ทีนี้การเมืองการนำทหารเนี่ยมันหมายว่าบ้านเมืองเป็นปกติบ้านเมืองสมบูรณ์อย่างที่ในพลอะไรเนี่ยในพลลูกเขยในพลพูดนะลูกเขยเจ้าพล ในหลักที่แท้จริงการเมืองเนี่ยถ้าทุกคนเข้าใจเนี่ยบ้านเมืองมันก็เป็นปกติ แต่เมื่อทุกคนไม่เข้าใจบ้านเมืองมันก็ไม่เป็นปกติเข้าใจด้วยเข้าใจตนเองเหมือนทักษิณเนี่ย ทักษิณมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยการทำอะไรเกิดความเสียหายก็เพราะทักษิณใช่หรือไม่ที่เขามองไกลเหลือเกินเลยมองจะล้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเกิดเป็นอะไรกับชาติมาเกิด พระเจ้าตากสินอะไรต่างทีนี้ว่าคนเราเมืองเราเนี่ยมันเขาเรียกอะไรมันเข้าตำราเขาเรียกว่าไม่ได้มองไกลตามหลักพุทธศาสนา
ครับ
การเมือง เศรษฐกิจสังคมเนี่ยถ้าทุกคนไม่เข้าใจอะไรเกิดขึ้น ก็บอกไม่เท่าเทียมกันไม่เท่าเทียมกันในหลักที่แท้จริงคนหนึ่งก็มีไอ้สองแขนสองขาสองตาสามตีด้วยกันนะ แต่ที่นี่ความคิดของคนมันก็มีคิดบวกกับคิดลบ ไอ้คิดบวกมันก็ไม่เกิดปัญหาการทำมาหากินก็เป็นไอ้สัมมาชีพแต่คิดลบมันก็เป็นมิจฉาชีพที่ว่าเมื่อไอ้พวกแดงมันคิดทุกวันใจเท่ากันใจเท่ากันเท่ากันมันก็เท่ากันทุกคนก็คือทำทั้งดีและเลวได้จึงจัดว่าเป็นสัตว์ประเสริฐก็คือมนุษย์แต่ส่วนมากไม่ค่อยจะทำความดีแล้วก็ทำความเลวแรกเหมือนขนาดในปัจจุบันเนี่ยที่กำลังทำเนี่ยเหมือนอาตมาอยากจะถามนายพลว่าถามว่ากฎหมายมาตรา112อาญาเนี่ยมาถ้าจะเปรียบเหมือนสิ่งของอ่ะเป็นสิ่งของไม่มีชีวิตมันเราไปเหยียบเขาแล้วเราจะไปโทษเขาได้หรือไม่ แต่อาตมาบอกไม่ได้ก็มีดเขาวางอยู่ตะปูเขาวางอยู่แล้วเราเสือกไปเหยียบเองแล้วเราจะไปโทษเขาว่าเป็นเหยื่อมาตรา112 นี่อาตมาก็พิจารณาอนิจจาวัฏสังขาราแต่ขณะนี้ต่างหากประชาชนคนไทยประเทศไทยเมืองไทยแล้วตกเป็นทาสของนักการเมืองที่ยอมซีโรราบให้เขาซื้อสิทธิ์ขายเสียงโดยเฉพาะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย
อืม
นี่แหละที่เป็นตัวที่แท้จริงที่หลอกเราบอกกรรมการก็เป็นกลางใช่ไหมคำว่ากลางจะต้องตัดสินผิดและถูกให้ปรากฏเห็น
ครับ
อาตมาพูดอยู่เสมอว่าทำกฎหมายเป็นโมฆะเมื่อทำกฎหมายเป็นโมฆะมันเป็นไงมันเหมือนในภายหนึ่งเดือนประกาศ400ที่นั่งไม่ได้เนี่ย กฎหมายก็เป็นโมฆะการเลือกตั้งชุดปีแล้วใช่ไหมเราก็มาปุจฉาวิชาจนาว่าในการเลือกตั้งมันเป็นอย่างนี้แล้วใครยอมรับหรือไม่ว่าใครจะเข้าไปสู่สภาโดยสะอาดผ่องใสจิตใจโดยไปในกฎหมายกำหนดรับรองว่ายังไงทีนี้การเลือกตั้งประเทศไทยเมืองไทยของเราเนี่ย คนสมัคร 2,000 คนแต่เงินแพร่สะพัดเป็น 40,000 30,000 ล้านอะไรเกิดขึ้นขอฝากกันขอเจริญพร
ครับนมัสการครับ ครับก็จริงอย่างที่ท่านว่านะครับการแย่งอำนาจนี่แย่งกันทั้งในประเทศในพื้นที่ <laughs> จนถึง โลกที่ต้องมาแย่งอำนาจกันใช่ไหมครับแย่งทรัพยากรแล้วก็แย่งสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของประเทศตัวเอง
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ได้เล่แล้วก็ท่านนายพลค่ะ
ครับ ครับนครพนม
อาจารย์ท่านนายพลก็อยากเรียนถามว่ากรณีที่ ประเทศของเรานี่คะ กระทรวงต่างประเทศรู้สึกว่าจะอ่อนแอเหลือเกินนะคะ
ครับ
ไม่เป็นหน้าเป็นตาให้ของเราเลยนะคะท่านนายพล ถ้ากรณีอย่างนี้นะคะอาจารย์แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้กับเขาได้คะในเมื่อ กระทรวงต่างประเทศก็ ไม่เป็นรถเป็นพายอะไรดู และไม่เป็นที่พึ่งของประชาชนไม่ปกป้องผลประโยชน์ให้คนไทยเลยนะคะท่านนายพล
อ่า
แล้ว
ครับ
อย่างนี้เราทำอะไรคิดว่ามันต้องแพ้ต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะเขมรก็เหมือนกันนะคะ รัฐมนตรีต่างประเทศของเรานี่ดูแล้วนะคะมัน ไม่นั่นเลยนะคะท่านนายพล มันไม่สมที่จะเป็น รัฐมนตรีต่างประเทศเลยนะคะภาวะผู้นำก็ไม่มีและถ้าอย่างนี้แล้ว มันจะมีไว้ทำไมคะและกระทรวงต่างประเทศใช่ไหมคะท่านนายพล
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายความนะฮะ
ก็อยากให้ท่านนายพล
ครับ
ออกความคิดเห็นด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณครับผมก็ไม่เถียงท่านหรอกครับผมก็เห็นด้วยแต่ว่าเราก็ยังมีทางออกอยู่นะครับเพราะว่า
ครับ <laughs>
ข้อได้เปรียบของเราก็คือเรามีเครื่องมือมีข่าวสาร ภาคประชาชนเนี่ยจะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับที่เรียกว่าการเมืองภาคพลเมืองนะฮะ
ครับ
เราไม่ได้ปล่อยให้เขาทำผู้ยี่ผู้ยำกับประเทศหรือว่านำประเทศไปโดยที่เราไม่รู้เพราะว่าเขาไม่สามารถปกปิด ความข้อเท็จจริงต่างๆว่าไปทำอะไรมาได้ ถ้าทางออกของเราอย่างที่ท่านถามเนี่ยผมเห็นว่าก็คือประชาชนเนี่ยพวกเราเนี่ย มีการติดตามสถานการณ์ถ้าเขาทำอะไรไม่ถูกไม่ควรเนี่ยก็มีการกระจายข้อมูลข่าวสารไปเนี่ยผู้ร้ายกลัวแสงสว่างผีกลัวความกลัวแสงสว่าง ถ้าเราเปิดไฟให้มันสว่างเข้าไว้เนี่ยถึงแม้ใจจะไม่ดีแต่ก็อาจจะไม่กล้าทำอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งและอีกประการหนึ่งก็คือว่า ข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเขาเก่งนะครับอยู่ที่ว่าเขาจะมีผู้นำที่กำหนดนโยบายอย่างไรนะฮะคนดีๆเนี่ยมีเยอะมีความรู้ความสามารถสูงนะครับผู้ที่เจรจากับเขมรเนี่ยก็เป็น ผมก็รู้จักอยู่หลายคนผมก็พอทราบความคิดของเขาว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่า อยู่ภายใต้รัฐบาลนี้ที่เขาแต่งตั้งรัฐมนตรีต่างประเทศคนนี้แบบนี้นะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกนะฮะเราควบคุมเขาไม่ได้เพราะเราไม่มีอำนาจ ก็คนไทยไปให้อำนาจเขานะฮะก็เราสามารถแก้ไขได้โดยอย่างนี้นะครับเราติดตามสถานการณ์ท่านที่มีความรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศท่านที่มีความรู้เรื่องภาษาต่างประเทศก็เอาข้อมูลข่าวสารเนี่ยมาวิเคราะห์แล้ว มาออกเผยแพร่ในเครือข่ายต่างๆทางด้านสื่อมวลชนก็ดีทางด้านจดหมายการพูดคุยก็ดีเนี่ยมันก็ทำให้ผู้ที่ทำอะไรไม่ดีเนี่ยมันลดความคิดลงไปครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมกฤษณพงศ์ครับ
ครับ
เนื่องจากอยากแสดงความคิดเห็นว่าในบ้านเมืองเรานะครับ ได้ฟังปัญหา ได้พูดคุยกันสนทนากันเนี่ยครับ ปัญหาทุกวันเนี่ยเนื่องจากว่า ผู้นำในทางการเมืองเนี่ย ถ้าพูดโดยตรงๆคือขาดจิตสำนึก
ครับ
วันนี้มองเห็นอย่างง่ายๆเลยไม่ต้องไปมองอะไรลึกเลยครับ มองสถาบันครอบครัวก่อน สถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นหลักวันนี้กินข้าวอยู่ในบ้าน
ครับ
แล้วก็อยู่กับครอบครัว เมื่อวันใดวันหนึ่งนะครับ ทะเลาะกับครอบครัวก็นำครอบครัวไปประจาน แล้วว่าคนในบ้านไม่ดีวันนี้ผมให้มองไปที่ผู้นำรัฐบาลในอดีตอย่างเช่นอดีตนายกทักษิณนะครับ
ครับ
เคยเป็นนายกของประเทศไทย
ปรากฏไปคบค้าสมาคมไปเป็นที่ปรึกษาของประเทศเขมรไปจัดกิจกรรมในประเทศเขมร กระบวนการเหล่านี้นะครับมันบอกถึงจิตสำนึกของผู้นำ
อืม
ในการที่ทำลายประเทศชาติอย่างไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาหยุดสิ่งนั้นได้แล้วก็หันมามองบ้านเมืองของเราเนี่ยเราบ้านเมืองเราก็จะสงบสุขนี่ไม่ได้ตั้งใจจะว่าท่านอดีตนายกทักษิณอย่างเดียว
ครับ
และรวมทั้งกระทั่งการเลือกตั้งวันนี้ มันโยงไปถึงผู้นำท้องถิ่นพร้อมเลย สรุปใจความว่าก็คือมองเรื่องประเด็นถึงเรื่องผลประโยชน์ทั้งสิ้นครับวันนี้แม้แต่การเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเลือกตั้งกำนันใช้เงินทั้งสิ้น ถ้าตราบใดถ้ามนุษย์เรายังไม่หยุดยั้งเรื่องจิตสำนึกในการแสวงหาอำนาจโดย ขาดความชอบธรรมนะครับ
ครับ
ครับยังไงก็แก้ยากเพราะฉะนั้นผมก็เคยอ่านหนังสือตอนหนึ่งของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธทำนายไว้ หนึ่งกระเบื้องจะร้าว นั่นก็หมายความว่าชนในชาตินั้นจะแตกแยกแต่ความสามัคคี
ครับ
น้ำเต้าน้อยจะถอยจมนั่นก็หมายคนดีเนี่ยอย่างที่ท่านด็อกเตอร์ท่านพูดนะครับพูดประโยชน์เท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาไม่เอาไปทำหรอกครับ เขาก็จะมองว่าเราเป็นคน ไปขัดขวางผลประโยชน์ของเขา ส่วนคนที่ พูด ลักษณะอย่างลักษณะคือเดี๋ยวนะน้ำเต้าจะถอยจมแล้วก็หินที่จมอยู่จะลอยฟูก็หมายถึงว่าคนชั่วจะขึ้นครองเมือง นั่นหมายความว่าคนกลุ่มหนึ่งไปได้ประโยชน์จากนักการเมืองอย่างเช่น นักการเมืองคนใดคนหนึ่งโยนผลประโยชน์ไปให้ก็ว่าคนนั้นดีละ วันนี้ครับช่วยกันพูดในสิ่งที่อาจารย์
ครับ
ได้บอกว่าให้เราช่วยกันสื่อไปสื่อไปหลายคนถูก ทำร้ายหลายคนถูกฆ่าตายแล้วไม่มีใครก็มาช่วยกันปกป้องนะครับวันนี้ผมคนหนึ่งครับช่วยกัน
ครับ
ต่อสู้เรื่องนี้ครับทั้งทางตรงทางอ้อมแล้วก็ได้แสดงความคิดเห็นในมุมของทางการเมืองร่วมกับอาจารย์แล้วก็จะช่วยกันต่อสู้บ้านเมือง
ขอบคุณมาก ครับ
ต่อไปพร้อมกับท่านครูบาอาจารย์แล้วก็ท่านดรและหลายคนนะครับที่มีแนวคิดในทางที่ปกป้องชาติปกป้องบ้านเมืองนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ก็จริงๆผมว่าก็เข้าใจตรงกันนะครับจริงๆถ้าพูดกับผู้มีอำนาจเนี่ยไปขัดแย้งอำนาจรัฐก็อาจจะไม่ฟังก็ได้
ครับ
แต่สิ่งที่ท่านอาจารย์ได้พูดเนี่ยผมเข้าใจว่า สำคัญคืออำนาจของประชาชนที่เข้าใจความจริง
ครับ
แล้วเผยแพร่ความจริงอันนั้นออกมาสู่สังคมเพื่อให้ความจริงมันปรากฏแล้วเกิดอำนาจจากความจริง ไม่ใช่อำนาจจากประชาชนไปสู้รบปรบมือใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับ
ครับ งั้นตรงนี้ท่านอาจารย์ฟังความเห็นแล้วท่าน มีความเห็นยังไงครับกับทุกสารที่เข้ามา
ก็คือเราอยากจะเสริมนะฮะว่า
ครับ
คือเราทุกคนรักชาติบ้านเมืองทั้งสิ้นเนี่ย เราอย่าบ่นกันอยู่หลังบ้านเฉยๆ
ครับ
แต่ว่าผมไม่ได้ส่งเสริมว่า ปิดถนนหรืออะไรนะไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าเราทำอะไรได้เช่นว่าเขียนท่านที่มีความรู้ทางด้านเขียนเผยแพร่แนวความคิดท่านที่มีเพื่อนฝูงมากก็แลกเปลี่ยนแนวความคิดกันไปท่านที่ใช้โซเชียลมีเดียก็ ว่าแจ้งข่าวเพื่อนๆกันไปว่าตอนนี้มันมีอย่างนี้นะเหตุการณ์อย่างนี้ควรจะไปมองจุดไหนเพ่งเล็งอย่างไรบ้างเด็กๆของเราเนี่ยคิดดูสิครับถ้าได้แท็บเล็ตมาเนี่ย เด็กเนี่ยเขาไม่ทำอะไรเขาไม่วิ่งเล่นเขาจะนั่งจุมปุ๊กแน่นอนเพราะเขาได้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมันไม่ถูกต้องต่อการพัฒนาการของเด็กอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเราจะแก้ไขยังไงเราจะช่วยลูกหลานเขายังไงก่อนถ้าเรามีวิธีการที่ดีที่เหมาะสมแล้วเนี่ยก็เอาไอ้เครื่องมือที่เขาให้มาเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาสักแต่ว่าแจกมาโดยที่ไม่มีโปรแกรมรองรับไม่มีหลักสูตรไม่มีอะไรเลยเนี่ยคือเขาเอามาแจกเอาใจเฉยๆอย่างเนี้ยมันก็เป็นภัยต่อลูกหลานของเราเป็นต้น
ครับ ครับ ครับ
นโยบายต่างประเทศของเราที่เราเห็นว่าเขาทำไม่เหมาะสมเนี่ยอะไรที่เหมาะสมควรจะเป็นอย่างไรก็เสนอแนวความคิดออกไปเพราะเราคงจะไปใช้กำลังอะไรต่างๆมันก็คงไม่ถูกต้องแต่ว่าเราใช้ความจริงสู้ความเท็จสู้ความหลอกลวงเพราะเรารู้นะครับว่าคนหลายคนที่มันไม่ดีเลย แต่ว่าไม่มีตำแหน่งใหญ่โตในปัจจุบันนี้มาจากเหตุผลทางด้านผลประโยชน์ของคนมีอำนาจทั้งนั้นคนที่อยู่เบื้องหลังรัฐบาลซึ่งทั้งโลกนี่ก็รู้กันใครที่จะไม่ยอมรับก็คงจะไม่ถูกต้องนะรู้กันอยู่แล้วว่าใครเป็นคนชักใยรัฐบาลนี้อยู่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านได้ฟัง ท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านพลตรีดร.อนุชาติบุญนาค ถ้าพอจะ สรุปความเห็นอาจจะพอ เห็นภาพได้ชัดว่า ถ้าเมื่อไหร่พี่น้องประชาชน ผิดเห็นผิดในบางเรื่องจากการกระทำของผู้มีอำนาจรัฐ แล้วช่วยกันชี้โทษชี้ภัย มันก็จะเป็นสัญญาณเตือนภัยให้กับหลายคนทางสังคม หรือถ้าเรื่องไหนเป็นเรื่องถูกก็ช่วยกันสนับสนุน ให้พลังแห่งความจริงมันปรากฏอานุภาพ
ครับ
เหมือนกับที่เราใช้คำว่าอำนาจแห่งพระสยามเทวาธิราชก็คืออำนาจของประชาชนที่ช่วยกันแสดงพลังแห่งความจริงออกไปให้มากที่สุดใช่ไหมครับนี่ต้องขอบคุณท่านอนุชาตินะครับ
ใช่ ครับ
ครับขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการสู้เพื่อบ้านเมืองแล้วก็จะมีการเรียนเชิญท่าน พลตรีดร.อนุชาติบุญนาคมาให้ความคิดความเห็นกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในสังคมอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะท่านได้พูดถึงยุทธศาสตร์ความมั่นคงซึ่งจะช่วยเพิ่มเติมหลักคิด และช่วยให้พี่น้องได้สู้ เพื่อบ้านเมืองอย่างมีน้ำหนักอย่างรอบคอบและมีพลัง มากขึ้นนะครับวันนี้ผมได้เลิกมือนานและทีมงานช่อง 13 สยามไทยต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ